จดหมายนี้ มันสำคัญมากๆห้ามใครอ่านเด็ดขาด รวมทั้งเจ้าด้วย
อ๋อ เอามาคังมิน
ฮะ คือ
จดหมายนี้ เจ้าอ่านแล้วใช่ไหม
เนื้อหาจดหมายเกี่ยวกับ เฉียวฟง
เฉียวฟงปฏิบัติตามคำสั่งของประมุขวัง ยอมตายเพื่อรักษาชื่อเสียงของพรรค แต่ข้า ทำคำฝากฝังก่อนตายของประมุขวังไม่สำเร็จปล่อยให้คังมินได้อ่านจดหมายนั้น ไม่ได้ เฉียวฟงน่ะเป็นลูกผู้ชายมีจิตใจอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ข้าปล่อยให้เฉียวฟงเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้นมาเพราะจดหมายนั้นไม่ได้โดยเด็ดขาด ใช่ ต้องทำลายจดหมายนั้น ต้องทำลายจดหมายนั้น